ถูกต้องถูกต้องเบอร์สอง
อ่าพร้อมแล้วฟัง วอร์มนักเรียนวอร์มอย่ายืนเฉยยืนเฉยตกแต่ยังไม่ออกเส้นเลยลูก ไอ้ที่เหนื่อยมาแต่เมื่อวานหรือว่าเมื่อเดือนที่แล้วศูนย์หมดเลย อ้าวฟังต่อไปเป็นการวิ่งแปดร้อยโดยใช้สองรอบสนามรอบละสี่ร้อยเมตร ใช้เวลาไม่เกินผู้ชายยกมือ ไอ้เบอร์สองยกเออ สามนาทีสิบห้าผู้หญิงยกมือ ใช้เวลาไม่เกินสี่นาทีอ่ามือลงรอบแรกมาผ่านไปแล้วครูจะขานเวลารอบที่สองทุกคนหันหลังไปดูธงเหลือง จากธงเหลืองคือเส้นที่เธอยืนนี่คือเส้นชัยประมาณสี่สิบเมตรครูจะนับยาวให้ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงนกหวีด ไม่ต้องวิ่งถือว่าเวลาหมดวิ่งมาก็ศูนย์นะให้เดินมาเอาเสื้อไปส่งที่นู่นนะตรงที่หมออยู่นู่น นะนกหวีดอันแรกจะเป็นของผู้ชายอ่ะครั้งที่สองจะเป็นของผู้หญิงใครเข้าใจทั้งหมดยกมือ ดีมากเอามือลง เอา ถ้าใครยอมต้องบอกหมายเลขครูด้วยเอาประจำที่ เข้าที่ ระวัง ไป แสงทุกโค้งตัวใครตัวมัน อย่าชวนกันคุย